ให้ทำไม ให้ยังเจ้ ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนสุมุเจ้าระดับสุขุสุคนนะครับผมวันนี้พบกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel นะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือศรีธัญญามากขึ้นนะครับผม <laughs> วันนี้เป็นวัน April Fool Day หรือเป็นวันโกหกโลกนะครับผมวันนี้เป็นวันโกหกโลกก็คือเป็นวันโกหกสากลโลกนะครับผมโอเควันนี้เราก็อยู่แถวทุ่งนาแถวบ้านเรานะฮะเราขี่รถออกมาจากบ้านแล้วตอนนี้นะครับผม ขี่รถออกมาแล้วทีเนี้ย เราจะแกล้งพี่แพรวครับผมวันนี้พี่แพรวเป็นโจทย์ของเราครับ แพรวพราวเป็นโจทย์ของเราวันนี้นะครับผมเฮาสิขี่รถไปแล้วเฮาก็สิทำทาทบไปบอกว่าเฮ้ยข่อยเขี่ยวมากข่อยเขี่ยวมากเครื่องทางแล้วตอนนี้นะรถข่อยตำเสานะแต่ว่าข่อยไม่ได้เจ็บดอกแต่ว่ารถเบนซ์เจ้านะรถเบนซ์เจ้านะมุนหมดเลยอ่ะ ข้างหน้า มุนหมดเลยอ่ะอย่างสีนะ แล้วเรากับสีศูนย์บอกกับตอนเบิ่งอากาศเราพี่น้องนะครับผมคือตอนเนี้ยผมยืมรถเขามานะครับผมรถคันนี้เป็นรถของพี่แพรวพราวแสงทองนะครับผมรถเบนซ์คันนี้เป็นรถของพี่แพรวพราวแสงทองผมยืมรถเข้ามา ยืมรถเข้าไปตลาดตอนเนี้ย แล้วทีนี้จะโทรบอกเขาว่าเนี่ยอยู่ครึ่งทางรถไปชนเสาแล้วข้างหน้าพังหมดเลยแต่คนไม่เป็นไรนะ รถไปสุยไปสุยกับเสานะพี่น้องโอเคนะครับผมมือนี้ April Fool Day บ่
April Fool Day
April Fool Day ที่ <laughs> จะเป็นเอิญยากห้ามเอ้ยวันโกหกโลกนะครับผมเป็นวันโกหกสากลโลกโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมรถเบนซ์สุดหรูของเราจอดอยู่ข้างทางเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถเบนซ์สุดหรูของเฮานะครับดูข้างในสุดหรู รถที่เป็นหัวแก้วหัวแหวนของพี่แพรวพราวแสงทองนะฮะ ปิดเข้าไปแล้วนะครับผม รถเบนซ์คันนี้เราจะโทรไปหาเขาว่า ตอนนี้รถไปสุยเอากกเสาเรียบร้อยแล้วสีนะแต่อันดับแรกต้องเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะขอเป็นแฟนด้วย <laughs> วันนี้เราจะขอนางเป็นแฟนด้วยนะครับผม
เพราะวันนี้เป็นวัน
โกหก
โลกสากลนะครับผม
มาเลย ว้าขนหอนเลย ชุดที่เราใส่ก็เป็นชุดลายดอกครับ มันจะแกล้งแบบแกล้งขอแต่งงานนะสินะ <laughs> นี่ดิชุดขอแต่งงานขอเป็นแฟน
โอเคเปลี่ยนชุดกันครับผม
เสียข้างในมันเข่ากันกับส่วนอยู่บ่
ผมก็ได้ใส่มาแล้วผมก็ใส่รถ ชุดปฏิบัติการแกล้งพี่แพรวพราว
โอ้ย ไอ้บอ
อืม โทรไปนี่
ดูนี่ดิล่ะ เดียด
เป็นไง
<laughs> ได้แล้วเหรอ ว้ายปากกาโทษเว้ย อันหัวมาได้เดี๋ยวอันหัวมาได้ <laughs> โอ้ยไม่ไปขับลำโพงบลูทูธหามันหน่อย ฮัลโหลเธอ เอาอันเมื่อกี้แหม่ขี่ไปมันตกหลุมบัดที่เนียนจะไปถือเสาอีหยังอัน มาเบิ่งซอยแน่ อันมันเป็นเสาขาวๆนั่นแหมบัดที่นี่มันตกหลุมแล้วมันกระเด็นไปหากันนั่นสิแหม อยู่หมองทางโค้งที่ว่านุสีบไก่มานิดนึงนะแหม มันก็หานิดหน่อย ฟังซ้าย มาเบิ่งซอยแน่ เฮ้ยโชว์พิกัดให้
โอ้โห
แม่ โอ้ย
Wow.
ยัง
Monster kill. Kill.
เอาหนวดซ้ายมาเลย
Kill. Kill.
ดับเริ่ม
ไอ้กูด่า ไปยิงสวมอยู่
นวดดีๆนะแม่
จ้า ว่า
เอาอันเมื่อกี้แม่ขี่ไปมันตกหลุมบัดที่เนี่ยจะไปถึงเสาอีหยังอ่ะ
น่ะ เสาอีหยัง
มาเบิ่งซอยแน่
เสาอีหยัง
อันมันเป็นเสาขาวๆนั่นแหมบัดที่นี่มันตกหลุมแล้วมันกระเด็นไปหากันนั่นสิแหม
อีหยังเสาขาวๆ
อยู่หมองทางโค้งที่ว่านุสีบไก่มานิดนึงนะแหม
เป็นหยังบานนี่มันเป็นหยังบานตอนนี้
มันกระหานิดหน่อย
น่ะ
ฟังซ้าย
ตกหลุมหยังคือสิไปหา
มาเบิ่งซอยแน่
โอ้ย
เฮ้ยโชว์พิกัดให้
สตาร์ทรถกันนะนุช
ไปบัตรไปเลย สีบอก
อีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว
ไม่อยู่ที่คนสวย
เสาอีหยังมันว่าเสาอีหยัง ตกหลุมละหะเสาอีหยัง
ใจบอก
ตกหลุมหยังสิมีสิไปหาเสาเจ้าของบ่ขี่ซะแล้วไปใส่เสา
ผู้ใดเป็นคน
มันเหมือนว่า
ไปใส่เข้าไปใส่
ไปเริ่มไปหาสื่อต้องกิน มาเลยสด
ขั้นไม่หมด
รถเบนซ์กูนี่
เอา
อิ่มไปเลยเถอะ อิ่มอิ่มก็อิ่ม
ป้าอยู่หมด ลูกแก้วว่าไปบ่
บัว
ยึดก็ไปบ่
ก่อบ้านเข้าของเต
มาอยู่นั่นเด้อ
ฮะ เออ
ตอนนี้มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปด้วย
Get over here!
ดูอาการจะเป็นไง นี่น่าจะเปิดทางนี้ป่ะนี่
โบรู้ มาแล้ว
บิ๊กลงไปหาเพื่อนเร็ว
ออกมาเนี่ย เอาไปถ่ายเลย
ฮะ ลงไป
ถ่ายเอาถ่ายเนี่ย
อืม
เบียก โอ้ยอย่างอ่ะ กวนฉันเด้อบัดนี้ อีหยัง
มีอย่างสิขอสิให้บ่
ขออีหยัง
มีอย่างสิขอสิให้บ่
ขออีหยัง ขออีหยัง ใส่สุดอีหยัง
โอ้ยเกือบหลุด
ใส่สุดอีหยังนี่
เป็นแฟนกับน้องเลยบ่
Nope.
ล้อเลียน
เป็นแฟนกับน้องเลยบ่
อย่ามาบอกเล่นเบาหัว
เอา ให้เห็นหยัง
หนี
ให้เห็นหยัง
มันแก่งไอ้หยังเว้ย
ให้เห็นหยังโอ้ให้เห็นหยัง ให้เห็นหยังนี่ ให้ทำไม ให้หยังเจ้ ร้องไห้ทำไม
หนีเด้อห่วย
ร้องไห้วันนี้เป็นวันโกหกโลก April Fool Day บอกคืนยังก่อน April Fool Day เป็นวันโกหกโลกไม่ได้ขอเป็นแฟนจริงๆนะแกล้งขอเฉยๆ แกล้งขอซื้อเจ้
ศูนย์
แกล้งขอซื้อวันนี้มันก็โกหกโลกน้องก็เลยมาแกล้งเจ้ซื้อ
นี่นี่นี่ห่วย
น้องแกล้งพี่
วิ่งศูนย์
<laughs> มีความรู้สึกยังไงตอนที่ได้ยินว่ารถมาขูดเนี่ย มีความรู้สึกยังไง บอกแฟนคลับสิ
ศูนย์
ศูนย์บ่
ห่วย
ถึงก็ร้องไห้เลยนะ
นี่
นึกว่าร้องไห้แบบปลาบปลื้มแบบ
บอ
น้องขอเป็นแฟน
ปลาปื้มด่างนี่แล้วเบิ่งใส่สุดเอียงก็บีบา
<laughs> นึกว่าปลาบปลื้มแบบว่าขอเป็นแฟนนู่นนี่นั่นเนาะ
อยู่เหมือนบ่
ดูทีมงานก็รู้นะครับทีมงานทุกคนเรารู้หมดนะฮะ
ฉันโมโหจากฉันห้องกมาฉันห้องกระหูวังสิออกมานี่ล่ะ
ว่าเรา ทำคลิปคอนเทนต์วันนี้คือคอนเทนต์ไม่วันโกหกสากลโลกนะครับผม
นี่แน่ กูเหลือใจในแม่ตัวกูว่าขี่รถอัน
ไม่ตลก
ว่าขี่รถเฮานี่มา ตำอีหยังล่ะว่าซั่นมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่ว่าซั่น
ขอโทษด้วยแต่ก็วันนี้วันโกหกสากลโลกฝรั่งเขาก็เล่นตัวกันทั่วโลก
นี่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 
ขอให้พี่สาวคนนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมรักมากๆพี่สาวคนนี้นะครับผมเดี๋ยวไปตลาดต่อก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
อันสิเฮ็ดก็คือว่าอยู่ตีนบ้านนั่นจังอันนี้จังบอกว่าขี่ออกมาคือสีน้ำมาไก่คักแท้
บอ ต้องลงทุนน้ำเน่นแหละต้องอยากกระไดมันบอเนียน กินเขายิ้มบอ
ศูนย์
โอเคนะครับอย่าลืม
กูนั่งศูนย์มาตั้งแต่เฮือนพุ่น
<laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel ด้วยนะครับผม เราไปตลาดต่อก่อนนะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคอนเทนต์ขำๆนะครับผมงดโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel นะครับผม โอ้ยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสร้างสรรค์ ผลงานนะครับผมแล้วก็ความสนุกสนานในพี่น้องป้องไปได้เบิ่งทุกคู่ทุกคนนะครับผมโอเคเด้อพี่น้องเด้ออย่าเครียดเด้อขอเป็นกำลังใจให้กับ ทีมแพทย์และพยาบาลนะครับผมหน่วยรัฐบาลหน่วยรัฐต่างๆนะครับผมหน่วยงานต่างๆนะครับผมก็คือขอให้ทุกท่านนะครับผมทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ให้ปลอดภัยทุกคนนะครับผมคนไทยทุกคนขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่าน ทำเพื่อประเทศชาตินะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกหน่วยงานนะครับผมโอเคสู้ๆขอให้คนไทยสู้ๆผ่านวิกฤตโรคโควิดไปนะครับผมที่สำคัญนะครับผม ส่งไม่ใช่ป่ะ ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผู้บ้านฟินแลนด์นะครับผมรักษาสุขภาพนะครับผมไปด้านนอกอย่าลืมปิดแมสนะครับผมแล้วก็ล้างมือตลอดเวลานะครับผมโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ